ผ่านไป 3 คู่แล้ว ไทยเข้าชิง 2 รายการใน 3 คู่ยังไม่ได้แชมป์เลย มาคู่ที่ 3 เรามีความมั่นใจมากว่ามูนาอานา จะเป็นแชมป์ เรามีความมั่นใจแหละ เพราะว่าแบบเขาเป็นแชมป์เก่า คือแชมป์เก่าเลยแหละ เป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วรายการนี้เลย เราก็เลยมั่นใจว่าจะได้แชมป์แน่นอน แล้วก็น่าจะชนะ 2-0 ซึ่ง มาเซตแรกอะ มูนาอานาคือเล่นแบบเอาซะจีนไปไม่เป็นเลย คือแบบแต้มค่อนข้างจะขาดไปเลยอะน่าจะ 21-13 มั้ง 21-13 แต่ปรากฏว่าจีนก็คือจีน ไม่เป็นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอะจีนก็คือจีน จีนคู่นี้ครับที่เจอกับมูนาอานานะ มูนาอานาเป็นพี่น้องกัน เป็นคู่ประมาณมือ 10 กว่าๆของโลก แล้วก็เป็นมือ 2 ของไทย ส่วนจีนคู่นี้เป็นมือ 1 2 3 4 5 มือ 5 ของจีน ที่กำลังอายุ 21 กำลังไต่ระดับ แต่ว่ายังไต่ไปมากไม่ได้ ยัง performance ยังไม่ได้ขนาดนั้น ก็เพิ่งอายุ 21 กันอะไรประมาณ 21 22 ก็อายุไม่เยอะเหมือนกัน ก็เป็นคู่ใหม่ของจีนแหละ แต่ก็แบบจีนก็คือจีน พอเซตแรกเราชนะนะ เซต2แบบเหมือนแบบเขาไปอัพ ซอฟต์แวร์มาจากไหนไม่รู้แหละ เหมือนกับพยายามเล่น ทำให้บีบไม่ทำให้มูนาอานาคือเป็นคนสองคนนี้เป็นคนที่ตบหนัก นะ เป็น badminton หญิงคู่ที่ตบหนักมากของไทย ต้องยอมรับว่าสองคนนี้คือแบบตบแบบตบเก่งจริงตบแบบตายอ่ะ จุดเด่นคือตบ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  แต่เหมือนเซต2อ่ะเหมือนกับลูกตบเหมือนกับเขา ไม่พยายามยกลูกอ่ะคือแบบเขาก็แก้เกมมาสมกับความที่เขาเป็นจีนที่เป็นแบบ power house ของแบบไอ้ badminton เนาะก็คือแบบก็ต้องจีนอ่ะก็ต้องยอมรับว่าจีนก็คือจีน เขาก็แบบไม่ยอมให้ มูนาอานาเล่นในตามแผนที่ตัวเองทำ ที่แบบวางไว้อ่ะทำให้แบบเซต2จีนก็ ชนะไปแต่ก็ชนะก็ไม่ได้ขาดมาก แต่พอเซต3มูนาอานาของเราก็มีโค้ชส้มมั้งจำชื่อคนไม่ได้แต่ว่าโค้ชเท่เท่มากอ่ะแบบ ดุดัน โค้ชคนนี้ก็แบบแก้เกมเรามาเหมือนกันเราก็แก้เกมให้เราทำให้เราอ่ะ ขึ้นนำนะครับขึ้นนำไปเยอะด้วยเซต3คือ ถ้า จำไม่ผิดน่าจะนำมากสุด6หรือ8แต้มด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาก็ตีมานำเสนอมาแบบมาเสมอได้ในปลายเซตนะครับ ปลายเซตที่แบบเรียกได้ว่าแบบ ปลายเซตจริงๆอ่ะคือ มาเสมอกันที่ 18 เท่า 18 เท่าไม่พอ เขาได้อีก 2 ลูกกลายเป็น 20-18 คือเขาได้2 match point อ้าวเราแบบเฮ้ย อ้าว เงิบว่ะ คือแบบ เรามั่นใจมากว่ามูนาอานาคือแบบได้แชมป์แน่นอน เงิบเอาเรารู้สึกเงิบ แต่ว่าก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะแพ้อะ แบบแต่ในรู้สึกความรู้สึกลึกคือแบบ ยังไม่เชื่อว่ามูนาอานาจะแพ้ แล้วก็ กลายเป็นว่ามูนาอานาแบบ ตีเสมอมา 20 ได้2เซฟ2 match point 2ลูกได้แบบ แค่นั้นแล้วก็ดีใจละ แล้วคราวนี้ กลายเป็นว่าดิวกันยาวมาก ดิวกันมันดิวกันแบบเรียกชิ้นเดียว ชิ้นว่าแบบคนในสนามอ่ะ คือคนไทยกับคนจีนคนจีนเยอะนะคนจีนไปดูเยอะมาก จีนก็คือแบบชอบ badminton อยู่แล้วเขาไปดูเยอะมาก คนในสนามคือแบบ จะเป็นลมอยู่ละยาดมต้องเข้า ยาดมต้องเข้ายาดมต้องเข้าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแม่คือแบบ แม่งสุดจริงคือต้องยอมรับว่า ดิวฮารุโหดจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคือจีนอ่ะสองคนเนี้ยเล่นด้วยความ aggressive อ่ะคือแบบเล่นด้วยความแบบดุดัน ไม่เขาไม่ได้กด ไอ้มูนาอานาแต่แบบเล่นด้วยความดุดันอาจจะกดดันหรือว่า ดุดันแบบหน้าแบบ เคร่งเครียดตลอด แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะ เรากลายเป็นว่า น้องมูนาคนน้องที่ตัวสูงกว่านะครับ เป็นคนที่ นิ่งมาก แล้วคู่ไทยกลายเป็นเล่นด้วยความกลายเป็นพี่ มูนาอานามูนากับมูนาเนาะมูนาคนพี่เบญจภานันทการอ่ะคนขวามืออ่ะคนขวามืออ่ะ กลายเป็นแบบ ทำเสียเยอะในปลายเซตแต่คนที่นิ่งกลายเป็นน้องสาวที่แบบ อันนาที่แบบ นิ่งแล้วก็ยิ้มมีรอยยิ้มอ่ะทำให้เรารู้สึกว่า ลึกๆว่าแบบ เราน่าจะชนะได้เว้ยคือแบบลึกๆเราว่าน่าจะชนะได้ แล้วแบบ เราเจอไปประมาณ คะแนนไปอยู่ที่25 เท่า แต่ทุกครั้งที่ดิวคือเขาเป็นคนขึ้น match point ตลอดกลายเป็นแบบ7 match point อะที่มูนาอานาต้องเซฟ แล้วแต้มที่26กลายเป็นว่าไทยได้ match point championship point ครั้งแรก แล้วก็แต้มที่27เป็น27-25จีนตีออกเอง กลายเป็นว่าแบบ เราได้ครั้งเดียวคือได้เลยคือแบบเป็นคู่ที่แบบ จะอยู่ในความทรงจำของแฟน badminton ชาวไทยไปตลอดมากกับคู่นี้คือแบบ สุดจริงสุดสุดคือเราไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านเป็นยังไงแต่ว่าคนเราดูอยู่หน้างานคือแบบ ขนลุกอ่ะ คือ เรานั่งตรงนี้ใช่ไหมข้างหลังก็คือเป็นคนจีนคนจีนก็เชียร์เชียร์เชียร์แต่ท้ายที่สุดแบบก็ไม่ได้แบบคือ badminton มันเป็นรายการที่แข่งไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะก็ท้ายที่สุดแบบแข่งเสร็จแบบเราถึงขนาดต้องไปจับมือกับคนจีนมันว่าแบบเอ้ย อยู่ได้แบบคู่ชายคู่ไปแล้วหญิงคู่เราขอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ขอจับมือกับเขาแบบ มันก็แบบ มันสนุกอ่ะมันแบบ เฮ้ยดิวอะไรขนาดนั้นสรุปแล้วคือ เกมที่3มูนาอานาพลิกชนะนะครับใช้คำว่าพลิกชนะคือแบบจริงๆนำมาก่อนแต่โดนพลิกแซง ก่อนเข้าเส้นชัย ทำให้เขาได้ match point ไป7 match point เซฟมาได้เรียกได้ว่าแบบหวุดหวิด สติคือดีมาก น้องมูนาอานาน้องอานาคือคนเล็กอ่ะคนตัวสูงอ่ะคือแบบสติดีแล้วก็เห็นรอยยิ้มแล้วรู้สึกว่ามั่นใจรู้สึก มันปลื้มปิ่มอ่ะมันรู้สึกว่า เราชนะ ถึงแม้แบบจะโดนไป7 match point จะโดนแบบ match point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 ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ลึกๆแล้วอ่ะ เราก็ยังมั่นใจว่าจะชนะจากรอยยิ้มของน้องอ่ะคือแบบ เฮ้ยน้องเก่งจริงแล้วก็อายุเพิ่ง21อนาคตยังอีกไกลคู่นี้แต่ก็ต้องรักษาแล้วว่าแบบทัวร์นาเมนต์นี้คือน้อง มูนาอานาน้องคนเล็กอ่ะ คือตบไม่ค่อยดี แต่นิ่งนะครับแต่ตบไม่ค่อยดีเพราะว่าปกติเขาเป็นคนที่ตบแบบตบเก็บแต้มอ่ะ แต่กลายเป็นว่าแมตช์เนี้ยคือเบญญาภาจริงๆคือลูกยกเว้นช่วง match point อ่ะ เบญญาภาคนพี่อ่ะ เอ้ยนานาการคนพี่ ครับเล่นดีมาก แต่แบบช่วง match point เหมือนกับตื่นเต้นกว่าน้องอ่ะ แต่แบบกลายเป็นคนนี้ตบได้แต้มเยอะ เพราะว่า อันนาแบบเหมือนถ้าดูที่พันข่าวแล้วก็จากข่าวเหมือนกับน้องยังไม่หายดีจากอาการบาดเจ็บคือยังไม่ 100% ทำให้แบบการตบยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่ความนิ่งคือแบบใจแม่งได้จริงสองคนนี้แบบ เอาใจไปเลยแบบเฮ้ยขอบคุณมากที่ทำให้เราได้ชมการแข่งขันแมตช์ดีๆแบบนี้ ขอบคุณมากๆครับแบบสุดจริงสุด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 ไม่รู้จะหาคำไหนมาชมละคือแบบดีมาก ขอบคุณมากๆที่แบบ สู้เพื่อคนไทยสู้เพื่อคนไทยที่ไปเชียร์แบบเนาะเพราะว่าเรา แข่งไป2รายการละ เรายังไม่ได้ชัยชนะเลยแล้วแบบคู่นี้แบบ เราโดนไป7 match point อะแต่กลับมาได้แล้วชนะอะแบบ ขอบคุณจริงๆครับน้องน้องเก่งมากก็เราเชียร์ต่อไป เนี่ย สองคนนี้พูดยาวมากเพราะว่ารู้สึกประทับใจเป็นพิเศษอยู่แล้ว ใครที่ดูอยู่ทางบ้านก็น่าจะประทับใจเป็นพิเศษอยู่แล้วเนาะแต่ดูในสนามคือแบบ โอ้แบบทุกครั้งที่เซฟ match point เซฟลูกแบบ championship point เขาได้อะคือกระโดดอะคือแบบ เหมือนกับแบบเอาตัวรอดเอาตัวรอดเอาตัวรอดท้ายที่สุดแล้วเราได้โป้งเดียวจอดจบชนะ ยินดีด้วยครับรักษาแชมป์ back to back รายการ Thailand Master ได้ยินดีด้วยครับ